ตอนนี้คนเหมือนเชื่อไปแล้วว่าเป็นคุณภาพเหล็ก แต่ว่าทางวิศวกรรมเนี่ยโอกาสจะเป็นเพราะคุณภาพเหล็กแล้วมันพังทลายแบบที่เป็นเนี้ยน้อยมาก ตอนนี้มันยังสรุปไม่ได้ชัดเจนหรอก แต่ไอ้ที่มันลงพรึบมาทั้งหมดสาเหตุที่แท้จริงมันน่าจะอยู่ด้านล่าง ก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นแกนลิฟต์หรือว่า shear core shear ที่แปลว่าเฉือน core คือแกนเนี่ยครับมันเหมือนกับคอนกรีตด้านล่างเนี่ยมันถูกแรงเฉือนบดขยี้จนมันแบบเหมือนตัดฉับมาถึงพังทลายภายใน แปด วิลักษณะ total collapse คราวนี้ถ้าสาเหตุมันเป็นอย่างนั้นโอกาสจะเป็นเพราะเหล็กคุณภาพต่ำเนี่ยมันน้อยมากจริงๆ ถ้าเทียบกันเนี่ยต่อให้เหล็กมันคุณภาพต่ำแบบสมมุติว่าเต็มที่มันร้อยแล้วมันรับได้แค่ เก้าสิบ ต่อให้มันรับได้แค่ ห้าสิบ มันก็ยังดีกว่าคอนกรีตเยอะ แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่อยู่ที่คุณภาพอย่างเดียวหมายถึงว่าเวลาหน้างานมาอยู่ที่ว่าใส่เหล็กครบไหมเว้น spacing เท่าไหร่มีเหล็กปลอกไหมอะไรต่างๆ ถ้าจะเป็นเพราะเหล็กเนี่ยเป็นเรื่องของการควบคุมงานก่อสร้าง หรือว่าผู้รับเหมาใส่ตามแบบมากกว่าที่จะเป็นเพราะเนื้อคุณสมบัติของเหล็ก
คอนกรีตมีคุณสมบัติรับแรงอัดได้ดีมาก แต่รับแรงดึง และแรงเฉือนได้ แย่ แม้จะมีคุณสมบัติดีแค่ไหนก็ตาม แรงสั่นของแผ่นดินไหวจะทำให้เสาปาดข้าง หรือเฉือนกัน เป็นแรงที่มากระทำในแนวขนานกับหน้าตัดของโครงสร้าง ซึ่งคอนกรีตจะดีแค่ไหนก็รับแรงนี้ได้น้อยมาก หรือในกรณีคอนกรีตไม่ดีแต่เหล็กโครงสร้างดีความเสียหายจากแผ่นดินไหวมักจะเป็นการแตกร้าว หรือพังทลายก็จะไม่เหมือนเต้าหู้ ตัวที่รับแรงเฉือนได้ดีคือเหล็กหลักและเหล็กปลอก ซึ่งต้องวางถูกตำแหน่งและมีขนาดตามมาตรฐาน เหล็กปลอกแม้จะวางเหล็กปลอกผิดระยะ หรือน้อยกว่าที่ควร หรือไม่ได้มาตรฐาน ผลที่ตามมาอาจเป็นแค่การร้าว พังบางส่วน หรือการเสียหายเฉพาะโซน อาคารมักจะไม่ถล่มทั้งหลัง เพราะยังมีเหล็กหลักจะไม่ทำให้อาคารถล่มทั้งอาคาร ดังนั้นการที่อาคารถล่มทั้งหลังจากแผ่นดินไหวตัวสำคัญอยู่ที่เหล็กหลัก ต้องได้มาตรฐาน ในปัจจุบันมีการก่อสร้างตึกให้มีจำนวนชั้นมากๆ แต่วงการก่อสร้างไทย ยังใช้เหล็กแข็งมาใช้เป็นเหล็กหลักของโครงสร้างอาคารสูง เหล็กแข็งเป็นเหล็กที่อัตราส่วนผสมภายในไม่ดีไม่แน่น มีลักษณะแข็งภายนอกแต่ภายในแข็งบ้างไม่แข็งบ้าง เหล็กหลักของโครงสร้างอาคารสูงจะต้องใช้เหล็กเหนียว ซึ่งมีอัตราส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งเส้นจะยืดและหดกลับได้ดีหรือเหนียว เมื่อมาใช้เป็นเหล็กหลักของโครงสร้างอาคารสูงอาคารสูงจะไหวได้เล็กน้อย โดยไม่ถล่ม